วัน วันนี้วันเกิดน้องภูเหรอครับ พ่อลืมไปเลยพ่อขอโทษนะ ช่วงนี้น่าจะทำงานหนักอะ
ภูแค่กินข้าวอร่อยอร่อยพร้อมกันก็โอเคแล้วครับ
ทำไมลูกพ่อเก่งจังเลยเนี่ย โอเคครับ งั้น กินกันเลยไหมหิวข้าวละ กินข้าวกัน นะ เดี๋ยวมาตักให้
แกงจืดอร่อยนะ
น่ากินมากเลยอ่ะ กินหมูไหม วัน ไอชินมันยังไม่กลับมาอีกเหรอ โทรตามมันหน่อยดิจะได้มากลับมากินข้าวให้พร้อมหน้าพร้อมตากันเนี่ย
นะ ตะวันบอกนาแล้วไงว่า ชินไปดูบริษัทที่ต่างประเทศ
เหรอ เออช่วงนี้น่าจะทำงานเยอะไปหน่อย ลืมไปเลย กินข้าวกันดีกว่า อืม งั้ม อร่อยไหมครับ
น้าเขาทรุดลงไปมากนะ
ตอนนี้ก็ เป็นระยะที่สี่แล้วค่ะ คือ หมอบอกว่า หลังจากนี้อาการนะจะแย่ลงมากกว่านี้อีก ต้องมีคนดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ
แล้ว เธอคิดจะวางแผนยังไงต่อ
สิ่งที่น้าจำได้ดีมากที่สุดคือ บ้านยายที่เชียงคานนะคะ ตอนว่าจะพาณไปที่นั่น เพื่อจะทำให้อาการของณดีขึ้น
พี่เห็นด้วย เออ เอางี้ไหม เดี๋ยวพี่ช่วยดูแลน้องภูให้ เสาร์อาทิตย์เนี่ยเดี๋ยวพี่จะพาน้องภูไปหาตะวันแล้วก็มานะ พี่ตัวคนเดียวอ่ะพี่ทำได้ น้องภูก็เหมือนกับหลานพี่นั่นแหละ
ขอบคุณพี่มากนะคะ ถ้าตะวันไม่มีพี่เนี่ยตะวันก็ไม่รู้ว่า จะเข้มแข็งไปได้อีกนานแค่ไหน ขอบคุณนะคะ
ไม่ต้องคิดมาก